สวัสดีครับ ผมเด็กชายธวัช ลิมศิลาครับ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงชลิสาสมวงศ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงนันทพัฒน์ วงศ์เตมชัย
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงทิพรเชื้อทองค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงทิติรัตน์ อุโนทองค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงกัญญารัตน์ กุลธำรงค่ะ
วันนี้นะครับ กลุ่มของพวกผมจะมาทำการสรุปทั้ง สี่ เรื่องนะครับ โดยหน่วยที่หนึ่งนะครับก็คือการคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับ โดยสาเหตุของการทุจริตในทิศทางการป้องกันการทุจริตในประเทศไทยนะครับ คือหนึ่งคือการขับเคลื่อนรายได้ครับ ซึ่งเป็นเอ่อผลเนื่องมาจากความจนค่าเงินในอัตราที่ต่ำ หรือว่ามีสภาวะความเสี่ยงในด้านต่างๆครับ เช่นเจ็บป่วยอุบัติเหตุ หรือการว่างงานครับ ข้อสองครับคือสถานการณ์หรือโอกาสที่อาจก่อให้เกิดการทุจริตครับ ซึ่งมีจำนวนมากและกฎระเบียบต่างๆที่นำไปสู่การทุจริตครับ ข้อสามคือการออกกฎหมายและกฎหมายที่ไม่เข้มแข็งครับ ข้อสี่คือกฎหมายและจริยธรรมที่ไม่ได้รับการพัฒนาให้ทันสมัย ข้อห้าคือประชากรในประเทศยังพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติเป็นจำนวนมาก ข้อหกคือไม่มีความเสถียรภาพทางการเมือง และเจตจำนงทางการเมืองไม่เข้มแข็งด้วยปัจจัยต่างๆนำไปสู่การทุจริตครับ ทฤษฎีและความหมายและรูปแบบของการขัดกันของผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม คำว่า conflict of interest มีผู้ให้แปลเป็นภาษาไทยไว้หลายความหมาย เช่น การขัดกันแห่งผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม หรือการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวม หรือการขัดกันระหว่างผลประโยชน์สาธารณะและประโยชน์ส่วนตน หรือประโยชน์ทับซ้อน ซึ่งบางท่านแปลว่าประโยชน์ขัดแย้ง หรือประโยชน์ขัดแย้งทางผลประโยชน์ การขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลและส่วนรวมเป็นกฎศีลธรรมประเภทหนึ่ง ที่บุคคลพึงไม่ละเมิดหรือฝ่าฝืน แต่เนื่องจากมีการฝ่าฝืนกันมากขึ้น และบุคคลผู้ฝ่าฝืนไม่มีความเกรงกลัวหรือละอายต่อการฝ่าฝืนนั้น สังคมก็ไม่ลงโทษหรือลงโทษไม่เพียงพอที่จะทำให้เปลี่ยนเป็นการห้ามการกระทำดังกล่าว และในที่สุดเพื่อหยุดยั้งเรื่องดังกล่าว จึงมีการตรากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการขัดกันแห่งผลประโยชน์นี้ขึ้นมา และเป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจมากขึ้นตามลำดับ
จริยธรรมเป็นกรอบใหญ่ทางสังคมที่เป็นพื้นฐานของแนวคิดเกี่ยวกับการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนและ เอ้ย กับประโยชน์ส่วน ประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม หรือการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวม ไม่ใช่ไม่ใช่ จริยธรรมเป็นกรอบใหญ่ทางสังคมที่เป็นพื้นฐานของแนวคิดเกี่ยวกับการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวม การทุจริตการกระทำใดที่ผิดต่อกฎหมายการขัดแย้งกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวม และการทุจริตย่อมเป็นความผิดต่อจริยธรรมด้วย แต่ตรงกันข้ามการกระทำใดที่ฝ่าฝืนจริยธรรมอาจจะไม่เป็นความผิดเกี่ยวกับการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมและการทุจริต เช่น การมีพฤติกรรมส่วนตัวที่ไม่เหมาะสม การมีพฤติกรรมชู้สาวเป็นต้น รูปแบบของการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวม หนึ่ง การรับผลประโยชน์ต่างๆ เช่น การรับของขวัญจากบริษัทธุรกิจ สอง การทำธุรกิจกับตนเอง หรือเป็นคู่สำคัญ หมายถึงสถานการณ์ที่มีผู้ดำรงตำแหน่งสาธารณะ มีส่วนร่วมได้เสียในสัญญาที่ทำกับหน่วยงานที่ตนต้นสังกัด ตัวอย่างเช่น การใช้หน้าที่ทำหน่วยงานทำสัญญาซื้อสินค้าจากบริษัทของตนเอง หรือจ้างบริษัทของตนเองเป็นที่ปรึกษา หรือซื้อที่ดินของตนเองในการจัดจ้างสำนักงาน สาม การทำงานหลังจากออกจากตำแหน่งหน้าที่สาธารณะหรือหลังเกษียณ หมายถึงการที่บุคคลลาออกจากหน่วยงานของรัฐ และไปทำงานในบริษัทเอกชนที่ดำเนินธุรกิจประเภทเดียวกันค่ะ รูปแบบของการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวม สี่ การทำงานพิเศษ ในรูปแบบนี้มีได้หลากหลายลักษณะ เช่น ผู้ดำรงตำแหน่งสาธารณะ ตั้งบริษัทดำเนินธุรกิจที่เป็นการแข่งขันกันกับหน่วยงานหรือองค์กรการสาธารณะที่ต้นสังกัดค่ะ ห้า การรู้ข้อมูลภายใน หมายถึงสถานการณ์ที่มีผู้ดำรงตำแหน่งสาธารณะใช้ประโยชน์จากการรู้ข้อมูลภายในเพื่อประโยชน์ของตนเอง หก การใช้ทรัพย์สินของราชการเพื่อประโยชน์ธุรกิจส่วนตัว เช่น การนำเครื่องใช้สำนักงานต่างๆกลับไปใช้ที่บ้าน เจ็ด การนำโครงโครงการสาธารณะลงในเขตเลือกตั้งเพื่อประโยชน์ทางการเมือง โครงการไปลงพื้นที่หรือบ้านเกิดของตนเอง แปด การใช้ตำแหน่งหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์แก่เครือญาติหรือพวกพ้อง หรืออาจจะเรียกเรียกว่าระบบอุปถัมภ์พิเศษ เช่น การที่เจ้าหน้าที่ของรัฐใช้อิทธิพลหรือใช้อำนาจหน้าที่ทำให้หน่วยงานของตนเองทำสัญญากับบริษัทของพี่น้องของตน เก้า การใช้อิทธิพลเข้าไปมีผลต่อการตัดสินใจของเจ้าหน้าที่รัฐหรือหน่วยงานของรัฐอื่น เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองหรือพวกพ้อง เช่น เจ้าหน้าที่ของรัฐใช้ตำแหน่งหน้าที่ข่มขู่ผู้ใต้บังคับบัญชาให้หยุดทำการตรวจสอบบริษัทของเครือญาติ
หน่วยที่สอง ความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริต หนึ่ง ความละอายระดับต้นหมายถึงความละอายไม่กล้าที่จะทำในสิ่งที่ผิด เนื่องจากกลัวว่าเมื่อตนเองได้ทำลงไปแล้วจะมีคนรับรู้ หากถูกจับได้จะได้รับการลงโทษหรือได้รับความเดือดร้อนจากสิ่งที่ตนเองได้ทำลงไป จึงไม่กล้าที่จะกระทำผิด สอง ความละอายระดับสูง คือความละอายที่แม้ไม่มีใครรับรู้หรือเห็นในสิ่งที่ตนเองได้ทำลงไป ก็ไม่กล้าที่จะทำผิด เพราะนอกจากตนเองจะได้รับผลกระทบแล้ว ครอบครัวสังคมก็จะได้รับผลกระทบ หน่วยที่สาม สตรองโมเดล จิตพอเพียงต้านทุจริต องค์กรหลักในการต่อต้านการทุจริตของประเทศไทย ได้จัดทำยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ระยะที่สาม ที่กำหนดวิสัยทัศน์ประเทศไทยใสสะอาด ไทยทั้งชาติต้านทุจริต และพันธกิจหลักเพื่อสร้างวัฒนธรรมการต่อต้านทุจริต ยกระดับธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการทุกภาคส่วน และปฏิรูปกระบวนการป้องกันและปราบปรามองค์กรหลักในการต่อต้านการทุจริตของประเทศไทย ได้จัดทำยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตระยะที่สาม ที่กำหนดวิสัยทัศน์ประเทศไทยใสสะอาด ไทยทั้งชาติต้านทุจริต และพันธกิจหลักเพื่อสร้างวัฒนธรรมการต่อต้านการทุจริต ยกระดับธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการทุกภาคส่วน และปฏิรูปกระบวนการป้องกันและปราบปรามการทุจริตทั้งระบบให้มีมาตรฐานเทียบเท่าสากลผ่านยุทธศาสตร์ หก ด้าน ได้แก่ หนึ่ง สร้างสังคมไม่ทนต่อการทุจริต สอง ยกระดับเจตจำนงทางการเมืองในการต่อต้านการทุจริต สาม สกัดกั้นการทุจริตเชิงนโยบาย สี่ พัฒนาระบบป้องกันการทุจริตเชิงรุก ห้า ปฏิรูปกลไกและกระบวนการการปราบปรามการทุจริต หก ยกระดับดัชนีการรับรู้การทุจริตของประเทศไทย
โครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต เป็นโครงการที่มีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตระยะที่สาม พุทธศักราช สองห้าหกศูนย์ ถึง สองห้าหกสี่ ในยุทธศาสตร์ ในยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง การสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตอันมีกลยุทธ์ว่าด้วยเรื่องของการปรับฐานความคิดทุกช่วงวัยตั้งแต่ปฐมวัยให้สามารถแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวและผลประโยชน์ส่วนรวม ส่งเสริมให้มีระบบและกระบวนการกล่อมเกลาทางสังคมเพื่อต้านทุจริตประยุกต์หลักความพอเพียงเป็นเครื่องมือต้านทุจริตและเสริมสร้างพลังการมีส่วนร่วมของชุมชน คอมมูนิตี้ และบูรณาการทุกภาคส่วนเพื่อต่อต้านการทุจริต ซึ่งโครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ประกอบหลักการต่อต้านการทุจริตอื่นๆ เพื่อสร้างฐานคิดจิตพอเพียงต่อต้านทุจริตให้เกิดขึ้นของปัจเจกบุคคล และประยุกต์โมเดลสตรอง รสดรสดรรดมณี ชัยไทย ชัยธีรานุวัฒน์สิริ สองห้าหกหนึ่ง อันประกอบด้วย หนึ่ง พอเพียง สอง โปร่งใส สาม ตื่นรู้ สี่ มุ่งไปข้างหน้า ห้า ความรู้ หก เอื้ออาทร เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาวัฒนธรรมชุมชนโปร่งใสไร้การทุจริต โดยมีกระบวนการเผยแพร่หลักการสตรองไปสู่ชุมชนด้วยการสร้างโค้ชที่มีความสามารถและทักษะเพื่อเป็นตัวแทนของสำนักงาน ปปช.ในการถ่ายทอดองค์ความรู้และประสบการณ์ที่เกี่ยวกับการคิดแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตัวกับผลประโยชน์ส่วนรวม ความไม่ทนและความอายต่อการทุจริต และหลักการจิตพอเพียงด้วยวิธีการที่เหมาะสม หน่วยที่สี่ เรื่องการเป็นพลเมืองดี บทบาทและหน้าที่ของเยาวชนที่มีต่อสังคมและประเทศชาติ สมาชิกทุกคนในสังคมย่อมต้องมีบทบาทหน้าที่ตามสถานภาพของตน ซึ่งบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกแต่ละคนจะมีความแตกต่างกันไป แต่ในหลักใหญ่และรายละเอียดจะเหมือนกัน ถ้าสมาชิกทุกคนในสังคมได้ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของตนเองอย่างถูกต้อง ก็จะได้ชื่อว่าเป็นพลเมืองดีของสังคมและประเทศชาติ และยังส่งผลให้ประเทศชาติพัฒนาอย่างยั่งยืน ดังนั้นสมาชิกในสังคมทุกคน โดยเฉพาะเยาวชนที่ถือว่าเป็นอนาคตของชาติ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเรียนรู้และปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของตน เพื่อช่วยนำพาประเทศให้พัฒนาสืบไป เยาวชนหมายถึงคนหนุ่มสาวที่มีพลังอันสำคัญที่จะสามารถช่วยกันเสริมสร้างกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศชาติในอนาคต ดังนั้นเยาวชนที่ดีควรตระหนักในคุณค่าของตนเอง และร่วมมือร่วมใจสามัคคีและเสียสละเพื่อส่วนรวม ลักษณะของเยาวชนที่ดี เยาวชนที่ดีควรจะเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรมกล่าวว่ากล่าวคือจะต้องมีธรรมะในการดำเนินชีวิตได้แก่
ความสำคัญของการเป็นเยาวชนที่ดี การเป็นเยาวชนที่ดีมีความสำคัญต่อตนเองและประเทศชาติดังนี้ หนึ่ง ความสำคัญต่อตนเอง เยาวชนที่ดีต้องเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรมในการดำเนินชีวิต คิดดีทำดีเพื่อตนเองและเพื่อส่วนรวม ปฏิบัติตัวมีตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย จะทำให้มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่สร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างกันและกัน เป็นที่รักของคนรอบข้าง สอง การมีระเบียบวินัยและความรับผิดชอบต่อหน้าที่เป็นคุณธรรมที่ช่วยให้คนในสังคมอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข เพราะถ้าสมาชิกในสังคมยึดมั่นในระเบียบวินัย รู้และเข้าใจสิทธิของตนเอง ไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น และตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด สังคมนั้นก็จะมีแต่ความสุข เช่น ข้าราชการที่บริการประชาชนอย่างที่ดีที่สุด ก็ย่อมทำให้เป็นที่ประทับใจรักใคร่ของประชาชนผู้มารับบริการ สาม ความซื่อสัตย์สุจริต เป็นคุณธรรมที่มีความสำคัญ เพราะหากสมาชิกในสังคมยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต เช่น ไม่ลักทรัพย์ ไม่เบียดเบียนทรัพย์สินของผู้อื่น หรือของประเทศชาติมาเป็นของตนเอง มาเป็นของตน รวมทั้งผู้นำประเทศมีความซื่อสัตย์สุจริต สี่ ความสามัคคี ความรักใคร่กลมเกลียวปรองดอง และร่วมมือกันทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวม จะทำให้สังคมที่เข้มแข็ง แต่หากคนในสังคมเกิดความแตกแยกทั้งทางความคิดและการปฏิบัติในการอยู่ร่วมกัน จะทำให้สังคมอ่อนแอและล่มสลายในที่สุด ห้า ความละอายและเกรงกลัวในการทำชั่ว ถ้าสมาชิกในสังคมมีหิริโอตตัปปะ มีความเกรงกลัวและละอายในการทำชั่ว สังคมก็จะอยู่อย่างสงบสุข การเป็นเยาวชนที่ดีมีความสำคัญต่อตนเองและประเทศชาติดังนี้ หนึ่ง ความสำคัญต่อตนเอง เยาวชนที่ดีดีดีต้องเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมในการดำเนินชีวิตคิดดีทำดีเพื่อตนเองและเพื่อส่วนรวมปฏิบัติตนตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย จะทำให้มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดี สร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างกันและกัน เป็นที่รักของคนรอบข้าง สอง ความสำคัญต่อส่วนรวมเมื่อเยาวชนได้รับการปลูกฝังให้เป็นเยาวชนที่ดีแล้ว ก็จะเป็นพลเมืองที่ดี สาม ในอนาคตถ้า เอ้ย ในอนาคตและถ้าประเทศชาติมีผลพลเมืองที่ดี มีความรับผิดชอบ ปฏิบัติตามกฎระเบียบกติกาของสังคมและนำหลักประชาธิปไตยมาใช้เป็นแนวทางในการกำหนดบทบาทหน้าที่ของตน ก็ย่อมทำให้การอยู่ร่วมกันในสังคมเป็นไปได้เป็นไปอย่างสงบสุข สี่ เมื่อสังคมมีเยาวชนที่ดีและมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคมย่อมเป็นพื้นฐานทำให้เกิดพลเมืองดี ดีดีในอนาคต และเมื่อสังคมมีพลเมืองที่ดีย่อมนำมาซึ่งการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อไปอย่างรวดเร็ว
การปฏิบัติตนเป็นเยาวชนที่ดีตามสถานภาพที่ดี ตามสถานภาพและบทบาท เยาวชนกับการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว เยาวชนในสถานภาพของการเป็นบุตรควรมีหน้าที่ดังนี้ เคารพเชื่อฟังบิดามารดา ช่วยเหลือบิดามารดาในทุกโอกาสที่ทำได้ ใช้จ่ายอย่างประหยัด ไม่ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย มีความรักใคร่ปรองดองในหมู่พี่น้อง ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ประพฤติตนตามให้สมกับเป็นเยาวชน ขอบคุณค่ะ